ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เดี๋ยวนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย Forex4you ครับแนะนำเพื่อน1คนรับ 50 เหรียญแนะนำเพื่อน 10 คนรับ 500 เหรียญและยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาจะมี PROMOTION ตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักลงทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับรวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับนัดฟรีทันทีครับ 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักลงทุนครับก็เป็น PROMOTION Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่
ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับปรับตัวปิดบวกไป 0.33% S&P 500 ปรับตัวปิดลบ 0.10% แล้วก็ NASDAQ นะครับปรับตัวปิดลบเช่นเดียวกัน 0.18% โดยส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนั้น ปิดตัวเข้าสู่แดนบวกนะครับนักลงทุนจากการขานรับนะฮะผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียน แต่ว่าดัชนี S&P 500 นั้นปิดตัวลดลงเล็กน้อย โดยหุ้นกลุ่มธนาคารและก็กลุ่มการเงินปรับตัวลงเป็นส่วนใหญ่ หลังจากเริ่มต้นการรายงานผลประกอบการไตรมาสที่ 2 ประจำปี 2566 อย่างไรก็ตามนะครับดัชนีดาวโจนส์ S&P 500 แล้วก็ NASDAQ ต่างก็ปรับตัวขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ดัชนีดาวโจนส์นั้นได้รับแรงหนุนจากการทะยานขึ้นของหุ้น United Health Group นะครับหลังจากเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งเกินคาด ส่วนดัชนีหุ้นกลุ่มธนาคารนั้น S&P 500 เนี่ยก็มีการปรับตัวลดลง 0.9%ครับ ขณะที่ JP Morgan Chase บวก 0.6% แล้วก็ Wells Fargo ปรับตัวลดลง 0.3%หลักๆแล้วก็คือตลาดนะครับก็มีการขานรับ มีการเทขายทำกำไรกันเล็กน้อยนะครับในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา เพราะถ้าเรามาดูกันที่หน้างานหรือว่าตัวกราฟแล้วจริงๆ เราจะพบเจอว่าเขาก็ไม่ได้มีการปรับตัวร่วงลงอย่างรุนแรงจนถึงขั้นหลุดเทรนฝั่งขา buy แต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นก็ยังสามารถตอบได้เลยว่าตัวปัจจัยที่เคยสนับสนุนเขาก็คือประเด็นในเรื่องของการชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดที่มีแนวโน้มว่าจะมาไวขึ้นเนี่ยมันยังคงหนุนนำให้กับตลาดอยู่ครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบครับขยับปรับตัวเทกระจาดลงมาเลยครับคุณผู้ชมในช่วงท้ายที่สุดของตลาด ผมลองไปตรวจสอบข่าวสารกับทาง FX Street แล้วก็ทางฝั่งของ Investing แล้วนะครับสองสำนักนี้รายงานคล้ายๆกันว่าเป็นการเทขายทำกำไรตามหลักของเทคนิค แต่เดี๋ยวเราจะมาดูสำนักข่าวไทยรายงานนะครับว่าปัจจัยอะไรกันนั้นที่สร้างผลลัพธ์ให้ราคาน้ำมันดิบนั้นโดนเทขายครับ สำหรับสัญญาน้ำมันดิบนะครับ WTI West Texas ปรับตัวร่วงลง 1.47 เหรียญจากแรงเทขายทำกำไรครับสำนักข่าวไทยรายงานมาแบบนั้นเช่นเดียวกัน เนื่องจากนักลงทุนนะครับได้มีการเทขายทำกำไรหลังจากก่อนหน้านี้ที่ราคานั้นปรับตัวขึ้นติดต่อกัน 3 วันทำการแล้ว คุณวลาดิเมียร์เซอร์นอฟนะครับนักวิเคราะห์ของ FXMPly ซึ่งเป็นบริษัทบริการข้อมูลตลาดระบุว่าตลาดน้ำมัน WTI ปรับตัวลดลงเนื่องจากบรรดาเทรดเดอร์เทขายทำกำไร หลังจากราคาทะยานขึ้นอย่างแข็งแกร่งในช่วงที่ผ่านมา สัญญาน้ำมันดิบ WTI นั้นก็ปรับตัวขึ้นมากกว่า 5% นะครับในช่วง 3 วันที่ผ่านมาโดยได้รับแรงหนุนจากเงินเฟ้อของสหรัฐที่ชะลอตัวลง และก็ปริมาณน้ำมันที่ตึงตัวในตลาดนายเซอร์นอฟยังระบุด้วยว่าการดีดตัวขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนั้นอาจจะส่งผลกดดันให้กับราคาน้ำมันดิบในระยะสั้นๆครับนอกจากนี้ปัจจัยกดดันราคาเนี่ยยังมาจากการที่ Baker Hughes นะครับซึ่งเป็นบริษัทด้านการบริการน้ำมันเปิดเผยข้อมูลในวันศุกร์บ่งชี้ว่าแท่นขุดเจาะน้ำมันในสหรัฐนั้นเพิ่มขึ้น3แท่นในสัปดาห์นี้นะครับก็เลยส่งผลทำให้ราคาน้ำมันนั้นโดนเทขายครับนักลงทุนโดยสรุปแล้วเนี่ยราคาน้ำมันภาพรวมนะครับเรายังสามารถให้น้ำหนักหน้าบายไปต่อได้นะครับเพราะว่าเทรนหลักนั้นยังไม่เสียอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะมีเรื่อง support เรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากประเทศจีนเข้ามาด้วยก็ต้องขอสรุปแบบนี้เลยว่าถ้าไม่ได้ย่อตัวต่ำกว่าโซนแนวรับพวกนี้นะครับนักลงทุนเรายังสามารถลุ้นในการขึ้นต่อได้นะของราคาน้ำมันดิบครับดังนั้นคนที่ติดดอยอยู่ที่บริเวณด้านบนวันจันทร์คงจะต้องทราบผลแล้วนะครับขอบคุณครับ